สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์ค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ไหมแท้ทอมือนะคะนำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมค่ะสนใจผ้าไหมนะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใครนะคะมาชมผ้าสวยๆผืนแรกนะคะผ้าหกตะโกโทยกดอกนะคะเม็ดพริกไทยค่ะทอสอดริมบนล่างนะคะผ้าทอสอดริมบนล่างลายกุญแจสวยๆนะคะผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะหกตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะเนื้อผ้าสวยมากๆนะคะผ้าหกตะโกผืนต่อไปค่ะหกตะโกนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะทอสอดริมบนล่างนะคะผ้าลายเชิงค่ะมีสร้อยระยะตรงเอวนะคะหรือเข็มขัดนะคะลายแบบนี้ค่ะเนื้อผ้าสวยผ้าลายเชิงนะคะแดงสวยๆนะคะแดงอมม่วงค่ะท่านใดสนใจทักมาค่ะหกตะโกทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาทนะคะวันนี้หกตะโกมาหลายผืนเลยค่ะ เราคัดเนื้อผ้าสวยๆมาให้แล้วนะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ก็สวย หกตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะ ผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ ระยะเอวสวยๆค่ะ ผืนนี้นะคะมีดอกตรงนี้นิดนึงนะคะ ลายเชิงสวยมากๆค่ะ สีแดงนี้สวย ตรงนี้แปลกนะคะ สวยแปลก ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ สวยมากๆค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วทอสอดริมบนล่างค่ะ ลายเต็มผืนค่ะ ลายสวยเป๊ะมากๆค่ะ ท่านที่ชอบลายเต็มผืนรับเต็มผืนไปนะคะ ท่านที่ชอบลายเชิงรับลายเชิงไปนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ สวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี บางผืนก็พับสาม บางผืนก็พับสี่นะคะ พับสาม พับสามทบก็คือใส่ไม้แขวนค่ะ ถ้าพับสี่จะเป็นพับไว้นะคะ บางทีก็ไม้แขวนไม่พอนะคะ อาจจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมเดี๋ยวพับแบบนั้น เดี๋ยวพับแบบนี้นะคะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะโกโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะทอสอดริมบนล่างผ้าผืนนี้นะคะเป็นผ้าเครือสีอ่อนนะคะจะทำให้ผ้าสีลายไม่ชัดแบบนี้นะคะเหลือบแบบนี้เป็นผ้าที่มีมิติอีกแบบหนึ่งนะคะ ลายดอกมะเขือเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ สวยอีกแบบนะคะ ถ้าเครือผ้าสีอ่อนนะคะลายผ้าจะจะมองเป็นมีมิติอีกแบบหนึ่งนะคะลายจะไม่ค่อยชัด แต่ถ้าเครือสีดำลายผ้าจะชัดมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาทนะคะส่งฟรีค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี นะคะ ช่วยอุดหนุน ผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะคะท่านใดที่อุดหนุนแล้วก็ขอบคุณมากนะคะท่านใดที่ยังไม่อุดหนุนก็ รับไป ไว้ใช้นะคะถ้ายังพอมีกำลัง รับไปเก็บนะคะช่วงนี้นะคะ ชาวบ้านต้องการ รายรับเพื่อไปเป็นรายจ่ายนะคะผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้สวยมากๆค่ะ สี่ตะกอทอยกดอกลายก้นหอยมีหน้านางชายครุยนะคะ นกยูงสวยๆค่ะ หน้านางแบบนี้นะคะ นกยูงสวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สี่พันเก้าร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรี นกยูงสวยมากๆนะคะเหลืองทองเจอแดงนะคะ รับไปไม่ผิดหวังนะคะเนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ทอมือ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้า ก่อนใครนะคะ อุดหนุน ชาวบ้านนะคะ ให้มีรายได้ดูแลครอบครัวนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ